สวัสดีครับชาวไบเกอร์ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับวันนี้เราจะเดินไปคุยไปแหมผมจำไม่ได้นะฮะว่าล่าสุดเนี่ยเราเดินไปคุยไปทำคลิปลักษณะนี้เนี่ยเมื่อไหร่กันแต่คิดว่าน่าจะนานมากนะครับน่าจะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะฮะน่าจะล่วงเลยไปประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับคิดว่านะเดี๋ยววันนี้นะครับคุยกันสั้นๆนะครับจะมาพูดถึงกติกาข้อหนึ่งที่ ผมมั่นใจว่าผมยังไม่ได้เคยเล่าแบบเป็นกิจลักษณะเป็นการเป็นงานสักทีนะฮะว่ามันเป็นไปยังไงซึ่งบางคนอาจจะทราบแล้วนะครับแต่ถ้าบางคนยังไม่ทราบเนี่ยก็มารู้พร้อมๆกันนะครับกติกาเรื่องของการ qualify นะครับก็คือรอบคัดเลือกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามีนักแข่งจะสองคนหรือสามคนหรือกี่คนก็แล้วแต่ทำเวลาได้เร็วเท่ากัน มันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อนะครับมันอาจจะฟังเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ด้วยเหรอฮะที่คนที่จะทำ หนึ่งจุด หนึ่งสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับตัวเลขทศนิยมต่างๆนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย ใช่ครับอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นยากแต่มันเกิดขึ้นแล้วในฟอร์มูล่าวันเมื่อคืนนี้ผมก็เลยฉุดคิดขึ้นมาได้ไอเดียขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะนะครับก็เอามาเล่าทั้งสองล้อสี่ล้อเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> ในเมื่อวานนี้การ qualify นะครับของ เอฟ วัน ที่แคนาดาเนี่ยฮะจอร์จ รัสเซลก็ ทำเวลาได้แบบว่าเร็วที่สุดตอนนั้นนะก็คือหนึ่งนาที สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ย ในในรอบในรอบการ qualify แต่สักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานเท่าไหร่แม็กซ์เวอร์สตัปเปนนะครับก็ กดเวลามาในตัวเลขเนี่ยเดียวกันกับจอร์จเลย แต่นะครับสุดท้ายแล้วคนที่ได้ pole ไปก็คือจอร์จเพราะว่ากติกาของทางสี่ล้อของทาง เอฟ ไอ เอ นะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าทุกรายการหรือเปล่านะครับที่ผ่านการรับรองโดย เอฟ ไอ เอ นะฮะอันนี้ย้ำนะครับว่าผมไม่ไม่ไม่ชัวร์แต่ดูเหมือนว่าหลักๆรายการใหญ่ๆหลายรายการนะครับที่เป็นสี่ล้อระดับโลกเนี่ยเขาก็จะใช้มาตรฐานนี้นะครับใช้ใช้วิธีการเดียวกันก็คือใครที่ทำเวลามาก่อน นะครับคนนั้นก็จะได้ตำแหน่ง pole ไปแม้ว่าจะมีคนที่ทำเวลาได้ตัวเลขเดียวกันเป๊ะจะกี่คนก็ตามนะครับ เขาใช้หลักการนั้นนะฮะดังนั้นนะครับจอร์จก็เลยได้ pole ไปนะครับสำหรับ เอฟ วัน ในคืนนี้ประมาณสักตีหนึ่งการแข่งขันนะครับ beIN Sports หนึ่งที่แคนาดาก็ไปดูพร้อมๆกันได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นสองล้อนะครับในฝั่งของทาง เอฟ ไอ เอ็ม นะฮะจะเป็นยังไง F เอ่อ เอฟ ไอ เอ็ม เนี่ยเขาระบุกติกาที่แตกต่างจากทางสี่ล้อครับก็คือเอ่อ <coughs> เรื่องของการ qualify ถ้ามันมีตัวเลขเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยเขาจะนะครับ เอาเวลารอบอื่นๆมาคิดแทน คือการ qualify อย่าง MotoGP สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ มันก็วิ่งกันอย่างน้อยนะฮะคนละห้า run หก run ขึ้นไปละห้ารอบหกรอบขึ้นไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ลงไปมีรอบใดรอบหนึ่งนะครับที่สมมติว่ามาร์คมาร์เกซ qualify มาได้เท่ากับฟรานเชโกบัญญาย่าอย่างเงี้ยเขาก็จะไปดูรอบอื่นๆของมาร์คไปเทียบใส่กับเปโก้นะครับที่มีตัวเลขเดียวกันเนี่ยโอเคถ้าเวลาของมาร์คเร็วกว่าเปโก้ในรอบอื่นๆก็จะได้ pole ไป อืมนะครับจะเป็นไปอย่างนี้ในในฝั่งของสองล้อนะ ฝั่งของทาง เอฟ ไอ เอ็ม นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่ ผมจำไม่ได้นะฮะว่ามันเคยมีเมื่อไหร่อ่ะอย่าอย่าถามผมเลยนะฮะให้พยายามนึกเนี่ยไม่มีข้อมูลจริงๆ ยิ่งเป็นฟอร์มูล่าวันเนี่ยไม่รู้นะว่าเวลาที่มันเท่ากันเป๊ะทุกอย่างเลยในตอนนี้เนี่ยนะครับมันมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใครรู้ก็บอกผมมาหน่อยแล้วกัน อ่าแต่ถ้าเป็นในส่วนของสองล้อถ้าเป็น MotoGP ผมนึกไม่ออกให้จริงๆ <laughs> ไม่ได้แอปครับพูดจริงๆแต่ ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึก โมโต ทู นี่จะมีอยู่เหตุการณ์นี้ประมาณสามปี สามปีสี่ปีก่อนหน้านู้นนะครับมันเป็นกรณีของทางลูก้ามารินีครับกับโจโรเบิร์ต เอ๊ะผมจะชัวร์เรื่องของตัวเลขเรื่องของนักรายชื่อนักแข่งไหมน่าจะเป็นโจโรเบิร์ตแน่ๆแหละกับลูก้านะคิดว่านะฮะ แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนนะครับที่บ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะคือกดเวลามาเท่ากันนะครับในรอบ qualify แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเลือกเอานะครับว่าว่าตามที่ผมบอกนะครับใช้หลักการนั้นทีนี้ขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าคิดว่าหลักการไหนมันแฟร์ที่สุด เพื่อนๆมองฮะ หลักการไหนมันมันดูแบบเออมันมันมันดูแฟร์อยู่ดูยุติธรรมอ่ะ มีมีไหมคิดว่านะครับมันมันจะต้องมีมากกว่ากันละ คือถ้าเป็นในส่วนของ ของ เอฟ ไอ เอ นะครับของทางสี่ล้อของทาง Formula วันเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจว่าคนที่ ทำได้ก่อนเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการยึดเกาะในเรื่องของยางเรื่องของอะไร เพราะว่าการ ลงไปวิ่งในรอบ qualify เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นใช่ไหมว่าบางทีเนี่ย เรื่องของยางเนี่ย บางบางคนเขาจะใช้ประโยชน์ก็คือเขาจะไม่กดเวลาในช่วงแรกเขาจะให้คนอื่นเนี่ยนะครับก็คือวิ่งไปซะก่อนให้พื้น track มันอุณหภูมิมันได้นะครับให้อะไรต่างๆเนี่ยมันได้ตรงนั้นก่อนตัวเองก็จะได้อุ่นยางไปด้วยนะครับผมเลยมองว่าเขาให้เกียรติคนที่แบบว่าทำได้โดยไม่ต้องรออะไรเลยนะครับทำได้เร็วได้ก่อนเนี่ยเขาก็จะให้ตำแหน่งนั้นไปแต่ของ MotoGP เขาไม่ใช่หลักการนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับลองว่ากันมาคืนนี้ผมจะไลฟ์สดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวถ้าฝนฟ้าเป็นใจเนี่ยอาจจะมานะครับประมาณสองทุ่มกว่าใครว่างก็มาเจอกันได้แต่ถ้าไม่เจอผมนั่นหมายความว่าฝนอาจจะตกนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ